ค่นี้นะครับ <laughs> มาชี้แจงนะว่าทำไมเราถึงแบบว่าพูดเยอะพูดอธิบายชักแม่น้ำทั้ง5นี่นั่นโน่นต่างๆอะไรเงี้ยอย่างที่หลายๆคนรู้สึกนั่นแหละนะครับมันมีเหตุผลของมันนะฮะโอเคอ่ะก็แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คือ YouTube เขาอนุญาตให้เราอัพคลิปได้ เท่าไหร่วะ15 ชั่วโมงมั้ง นะ แล้วขนาด YouTube ยังไม่ห้ามเลยอะแล้วคุณเป็นใคร <laughs> หยอกหยอกหยอกโอเค ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับหล่าเนสในรายการ YouTubaan ทางช่อง YouTuBaan และ108 แชร์นะครับวันนี้จะมาตอบคำถามนะครับหลายๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาในแนวทางที่ในทิศทางที่ว่าพูดเยอะเยอะจังพูดนานจังพูดเยอะจังเกริ่นนำเยอะจังอารัมภบทเยอะจังอะไรเงี้ยนะครับเนื่องจากว่า จากประสบการณ์ในการทำ YouTube มา3 ปีนะครับเรารู้สึกว่าการพูด แบบมาปุ๊บแล้วพูดเข้าประเด็นไปเลย hit to the point อะไรเงี้ยซึ่งหลายๆคนผู้บริหารโดยเฉพาะผู้บริหารเนาะเขาก็ชอบที่จะให้ทำแบบนี้ใช่ไหมคือไม่ต้อง เกริ่นนำอารัมภบทเยอะอยากรู้อะไรเดี๋ยวเขาถามเองอะไรเงี้ย ซึ่งเราอ่ะรู้สึกว่าเราไม่อยากจะมาตอบคำถามทีหลังเราอยากจะให้คลิปหนึ่งอ่ะมันเป็น one stop service นะครับซึ่งคำนี้เอาจริงๆก็เป็นคำที่แบบว่าคู่แข่ง แบบแข่งกันมาใช่ไหมระหว่างคำว่า hit to the point กับ one stop service ใช่ไหม <laughs> เราอยากให้คลิปเนี่ยมันมีคำตอบให้ทุกๆคนนะครับตั้งแต่คนที่แบบความรู้เป็นศูนย์หรือติดลบอะไรเงี้ยจนถึงขั้นจนรวมถึงคนที่มีความรู้แบบระดับ advanced แล้วอะไรเงี้ยต้องการที่แค่จะมา recheck cross check double check ข้อมูลเฉยๆอย่างเงี้ยนะครับเราอยากจะให้มันครอบคลุมทั้งหมดนะฮะซึ่ง มันก็สามารถทำได้เราก็ว่ามันเป็นวิธีการที่โอเคนะครับเราไม่ได้ซีเรียสว่าเฮ้ยคนที่เข้ามาดูคลิปของเรา ต้องดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะอะไรเงี้ยเราไม่ได้ซีเรียสเราไม่ได้แบบ กังวลว่า YouTube มันจะมองว่าถ้าคนที่เข้ามาดูคลิปแล้วกระโดดกระโดดนะครับเร่งความเร็วคลิปเอ่ยนะฮะหรือว่ากระโดดข้ามไปฟังช่วงกลางหรือว่าช่วงเกือบจบคลิปอะไรเงี้ย มันจะทำให้ประวัติการเข้าชมของ YouTube ที่มันบันทึกเอาไว้เนี่ยอัลกอริทึมของ YouTube เนี่ยมันไม่ดีนะครับประวัติเราจะเสียอะไรเงี้ยเราไม่ได้ซีเรียสนะครับเรารู้แค่ว่าทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่า1คลิป YouTube สามารถเร่งความเร็วได้2คือมันสามารถกระโดดข้ามไปช่วงที่เราอยากจะฟังเราอยากจะรู้เรื่องได้นะฮะเรารู้แค่นี้ ซึ่งถ้าคุณรู้แล้วคุณก็แค่ทำนะฮะหรือถ้ามันแย่กว่านั้นเงินหล่นใช่ไหมถ้ามันแย่กว่านั้นถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปเราไม่โอเคเลยอะไรเงี้ยก็แค่เปลี่ยนไปดูคลิปคนอื่นนะครับเราเข้าใจนะครับแต่เราไม่เข้าใจคนที่มาคอมเมนต์นะครับว่าพูดเยินเยอะมาก คุณคิดว่าผมไม่รู้เหรอว่าผมพูดเยอะนะ เพราะว่าผมตั้งใจอยู่แล้วนะฮะในการที่จะอธิบายที่มาที่ไปของคลิปนะครับ อารัมภบทหรือเกริ่นนำนะครับ ความหมายเดียวกันทั้งหมดทั้งมวลนั้นนะฮะคุณไม่คิดเหรอว่าเราตั้งใจทำอ่ะ <laughs> เราตั้งใจที่จะพูดให้มันเยิ่นเย้ออ่ะถ้าไม่ชอบนะฮะก็อย่างที่บอกหนึ่งก็กระโดดข้ามไปช่วงกลางนะฮะหรือว่าช่วงท้ายของคลิปช่วงที่คุณต้องการนะฮะกข้ามก็ได้ หรือถ้าไม่ชอบจริงๆ ถ้าแบบว่ารู้สึกว่าคลิปนี้มันไม่ตอบโจทย์ก็แค่เปลี่ยนคลิปไปนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะลืม ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่มาคอมเมนต์นะแสดงว่าการที่คุณมาคอมเมนต์เนี่ยแสดงว่าคุณได้ดูคลิปของเราจริงๆใช่ไหมซึ่งเราก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะแต่เราก็แอบสงสัยนิดนึงว่าเอ้ย การที่แบบกระโดดข้ามไปฟังช่วงที่ต้องการของคลิป หรือเปลี่ยนไปฟังคลิปอื่นน่ะมันไม่ง่ายกว่าการมานั่งคอมเมนต์ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กแบบนี้หรอ <laughs> อะไรเงี้ยนะ แล้วถ้าเกิดว่าปรารถนาดีกับเราจริงๆนะครับ มันมีวิธีอยู่นะฮะหนึ่งก็คือใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงในการตั้งชื่อช่อง YouTube นะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยภาษา ของสุภาพชนเขาใช้กันนะครับ มีหางเสียงมีอะไรอย่างเงี้ยนะ อย่างเช่นคลิปนี้ก็ ปิ้งนะอย่าลืมใส่นะ <laughs> จะขี้เกียจติดขี้เกียจที่ไม่ยอมไป insert ทำ B-roll อะไรเงี้ยนะเอาคอมเมนต์นี้ไปใส่ด้วยนะครับ พูดเยิ่นเย้อมาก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 นี่แน่ใจเหรอว่าหวังดี แน่ใจเหรอว่าเป็นคอมเมนต์แบบติเพื่อก่อ แน่ใจเหรอ <laughs> เราว่าไม่ใช่นะนะ ก็เจอคนมาเยอะแล้วนะครับนะในชีวิตนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็พอจะเราได้พอจะดูทางออกนะครับ ว่าใครมาแบบเป็นมิตรมาแบบหวังดีหรืออะไรนะครับ หรือถ้าจะให้ดีกว่านั้นนะครับ ในคำอธิบายใต้คลิปเราใส่ไว้หมดเลย contact ของเราเบอร์โทรศัพท์2เบอร์ e-mail ด้วย Fanpage ด้วยนะครับ ซึ่ง Fanpage เนี่ยมั่นใจว่าคนไทยมากกว่า 80% มั้ง นี่ให้น้อยแล้วนะ ตีเป็นน้อยแล้วนะ 80% น่าจะมี Facebook นะครับ ซึ่ง Fanpage เนี่ยเราก็ใส่เป็นลิงก์ไว้เลย แค่กดเฉยๆ กดปุ๊บมันจะโหลด มันจะเปิดโปรแกรมFacebook แอปพลิเคชัน Facebook ขึ้นมานะครับ คุณก็ทักแชทมานะครับ บอกว่าเอ้ยชมก่อนนะ ชมก่อน <laughs> ชมก่อนตินะครับ ถ้าเราไม่สนิทกันนะ แต่ถ้าสนิทกันแล้วเราต้องรีบพูด เรามีเวลาจำกัดอะไรเงี้ย ก็ติไปเลยนะครับ ว่าทำอย่างนี้มันไม่ถูกต้องทำแบบนี้ดีกว่าไหมอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ชมก่อนนะครับ ว่าเอ้ยคลิปของคุณมีสาระมากเลย แต่จะดีมากเลยครับ ถ้าอะไรอย่างนี้ทำเป็นไหมอ่ะ <laughs> เนี่ยครับคือคนที่แบบมีความหวังดีต่อกันจริงๆนะเขาจะ spend เขาจะ spend แบบว่าใช้เวลา นะให้เวลากับคนที่เขาหวังดีอ่ะ มากกว่าการที่มาคอมเมนต์แบบด้วยตัวอักษร 2-3 ตัว ในใต้คลิปนึกออกปะในรูปแบบของการคอมเมนต์นะครับโอเคอ่ะก็มาฝากไว้แค่นี้นะครับ <laughs> มาชี้แจงนะว่าทำไมเราถึงแบบว่าพูดเยอะพูดอธิบายชักแม่น้ำทั้ง5นี่นั่นโน่นต่างๆอะไรเงี้ยอย่างที่หลายๆคนรู้สึกนั่นแหละนะครับมันมีเหตุผลของมันนะฮะโอเคอ่ะก็แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คือ YouTube เขาอนุญาตให้เราอัพคลิปได้ เท่าไหร่วะ15 ชั่วโมงมั้ง นะ แล้วขนาด YouTube ยังไม่ห้ามเลยอะแล้วคุณเป็นใคร <laughs> หยอกหยอกหยอกโอเคไปแล้วไปแล้วอ่ะก็เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับจะมีคนชอบปะวะ <laughs> ใครมันจะชอบวะ <laughs> นี่มันฟาดฟันกันชัดๆเลยนะไม่เราก็ติเพื่อก่อคุณเหมือนกันนะครับ เราก็ไม่ใช่คนดีสมบูรณ์แบบ 100% นะฮะเช่นเดียวกันคุณก็ต้องการที่ให้ใครมาเติมเต็มเช่นเดียวกันนะครับเราคุณเป็นกระจกส่อง เราใช่ไหม คุณเป็นกระจกสะท้อนเงาของเราเราก็เป็นกระจกสะท้อนเงาของคุณเช่นเดียวกันนะครับเราไม่สามารถที่จะ พิจารณาพิจารณาดูแล เห็นอะไรนะภาพรวมนะครับเห็น อากัปกิริยาอะไรบางอย่างที่เราทำมันออกไปโดยใช้ จิตสำนึกออกมาจากก้นบึ้งของเราอ่ะ กมลสันดานอ่ะเราไม่สามารถรู้ได้หรอกนะฮะซึ่งคุณก็สะท้อนผมมาผมก็สะท้อนกับคุณไปเช่นเดียวกันนะครับเหมือนกับนักกีฬาฟุตบอลต่างๆนะถ้า โค้ชไม่มีความจำเป็นเนี่ยก็คงไม่ต้องมีโค้ชใช่ไหมแต่เนี่ยก็ยังต้องมีโค้ชอยู่ข้างๆสนามนะครับเพื่อคอยบอกคอยสอนคุณว่าเอ้ยอันนี้มันถูกต้องอันนี้มันไม่ดีมันต้องปรับปรุงอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะคะโอเคไหมเก็ตไหม <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาสั้นๆสั้นหรือเปล่า <laughs> เพียงแค่นี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะถ้าชอบเหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์นะฮะใช่กดแชร์แค่ subscribe นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ